ซื้อบัตรเลยใช่ไหมคะคนละ100 ใช่ไหมคะ
ชื่อลุงนี่แหละ ก็ลุงนี่แหละ
เอาละครับ
อ๋อ สวัสดีค่ะทุกคนจะไปกับปอยนะคะ
จันครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านสวนน้อยดินแดนแห่งเทพนิยาย เป็นสถานที่ในฝันของเราตั้งแต่เด็กเลย
เข้าทางนี้
เอาเหรอ
เออ
เนี่ยแถวนี้ที่ถ่ายรูปหมดเลยนะ
อ๋อครับ
ไปให้สุดนู่นแล้วก็ขึ้นปราสาท
ครับ
เดี๋ยวฟักทองนะน่าจะเป็นบ้านพระบิดจำลองนะแถวนั้นข้างหลังจะแบบแล้วขึ้นปราสาทข้างล่างนี้เดี๋ยวมีบันไดขึ้นไปข้างบนด้านขวานะ
อ๋อครับ อ๋อครับผมขอบคุณ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่
ครับ
ถ้าอยากจะเปลี่ยนชุด150จะใส่กี่ชุดก็แล้ว
ะ
ที่ไหนอะครับ
แต่ให้เหมือนห้องนี้ไปดูสถานที่ก่อนแล้วค่อยมาดูชุด
ครับผมขอบคุณครับ
ได้ ค่ะ เราอยู่ที่ดินแดนแห่งเทพนิยาย อยู่อำเภอสีคิ้ว ใกล้ๆกรุงเทพทุกคน
ไปดูชุดไหมเผื่ออยากเปลี่ยน
เอาก็ได้ คือดินแดนแห่งเทพนิยาย ต้องมีชุด เดี๋ยวไปดูชุดก่อน ว้าว อุ้ย
<laughs>
ว้าว เราจะแปลงร่างเป็นเจ้าหญิงความฝันในวัยเด็กที่เราอยากเป็น
เอา
ดูชุดก่อน มันเยอะจนเลือกไม่ถูกว่าฉันจะเป็นเจ้าหญิงตัวไหนดีของวันนี้ ฝั่งนั้นก็มีเหรอ
ไอแฮร์รี่
ฝั่งนี้มันจะเป็นชุดผู้ชายหมดนี่
ใช่เหรอ
เออแต่ฉันไปดูฝั่งนู้น
อ๋อเหรอ
คือเยอะจนเลือกไม่ถูกอ่ะ จะเป็นอะไรวะ ต้องหาไซส์ของตัวเองด้วย
นี่คือชุดของเรา
คนละธีมคนละนิยาย มันคนละเรื่องเลย
นี่ accessory เอสเปรสโซ่คาปูชิโน่ <laughs> เรายังไม่รู้เลยนะว่าสถานที่เป็นยังไง
เป็นยังไง เราเดินเข้ามาปุ๊บเขาว่ามีห้องเปลี่ยนชุด เอาเลย
ใช่
จ่ายตังค์ตรงไหนคะ
สองคนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เปลี่ยนได้เรื่อยๆนะเล่นได้ทั้งวัน
เอาเหรอครับ
เอาเหรอ โห เปลี่ยนได้เรื่อยๆเล่นได้เรื่อยๆทั้งวัน
บุฟเฟ่ต์เหรอ
เล่นจนเบื่อยังมันเข้าเครื่องป่าเองค่ะ
เรียบร้อยแล้วครับ ครับโอเค
ไปตะลุยข้างในกัน
ไปไหนอะ
ไปปราสาทก่อน
เอสเปรสโซ่คาปูชิโน่
<laughs> เฮ้ย ฉันคือตัวอะไรนะ
เจ้าหญิงไงสโนไวท์ ส่วนฉันคือ แฮร์รี่ นี่ไง
ว้าว
ทีมดินแดนเจ้าหญิง
วันนี้น่าจะได้ภาพเยอะ
<laughs> ว้า ไอ้มันสวยอยู่นะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ปาไปดูข้างในกัน
อ้าวนี่ไงมักโก้
นี่ไง
ฉันมาอยู่ในธีมของแฮร์รี่แล้วนี่ห้องกอบบินห้องแฮร์รี่
ว้าว นี่บ้านของเธอ
นี่บ้านของฉันเอง บ้านของฉันโอ้ย
แข็งไปหน่อย
แข็ง มีด็อบบี้
เออ
ด็อบบี้ ไปกันเถอะเรายังมีอีกหลายที่อันนั้นคือคุก
ไป
แห่งอัสคาบัน
ตัวละครเรื่องอะไร
ก็แฮร์รี่เหมือนกัน
ว้าว โอ้โห โอ้โห
นี่มัน
ที่นี่ที่ไหน
แฮร์รี่เหมือนเดิม
เอาเหรอ
อ๋อ
อะไร
จะไปสถานีรถไฟไง
เหรอ อ๋อ มันเข็นได้
เออ ไปกันต่อ
มันยังไม่หมดแค่นี้นะ นี่มันแฮร์รี่พอตเตอร์หมดเลยเหรอ
ใช่
ดูแล้วจำไม่ได้อ่ะ
อันนี้คือห้องทดลอง อันนี้ห้องทดลอง
เออ
ใช่ นู่นอันนั้นก็ทำถึง
เออ อันนี้เป็นฟองด้วย
เอ๊ะเดี๋ยว เอสเปรสโซ่คาปูชิโน่ ฟู เอ้า
ที่นี่ที่ไหน
ก็ยัง ตอนนี้เรายังอยู่ในแฮร์รี่อยู่ เฮ้ยนี่ไงมันเปลี่ยนหน้าได้เอง
มันเป็นภาพสามมิติ
ใช่แล้ว เออ
เออดี ว้าว
ไป
อ้าว เลย
อันนี้มาอีกโลกนึง
ที่นี่ที่ไหน ว้าว เจ้าหญิง
อันนี้สวย
เจ้าหญิงมาก
นี่ซุ้มนี้ ไปนั่งถ่ายรูปให้
เจ้าหญิงมาก ปะเรายังมีอีกหลายมุมเยอะมากที่ต้องถ่ายรูป
โต๊ะกินข้าว
แล้วเนี่ยเหมือนของจริงมาก
เห็นแล้วหิวเลย
เนาะ
ไป
ไปข้างในกันต่อ
เต็มไปหมดได้
ว้าวอุ้ยอันนี้ทองอลาม ทองอลามมาก
อันนี้ธีมอะไรวะเนี่ย
เรื่องอะไรไม่รู้โอ้โห
นี่ซุป
<laughs> ไม่ใช่วัดนะ จำลองเหมือนห้องนอน โอ้โห โอ้ทุกคน เหมือนเราอยู่ในแบบพระราชวังอะ
ทางนี้
เหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์หลงยุคมากตอนนี้ นักเรียนฮอกวอตส์นั่งไม้กวาดไปทุกเทพนิยายแล้ว
แต่เรายังไม่ขึ้นปราสาทเลยนะ
เราอยู่ชั้นแรก นี่ไงเรากำลังจะขึ้นแล้วเนี่ย
ขึ้นได้จริง
ขึ้นได้จริง ปราสาท ไป โอ้โห ว้าว คือว้าวมาก ปราสาทเลย โอ้โห ยังมีข้างบนอีกนะ ขึ้นได้อีก
ขึ้นไปบนนั้นเลยเดี๋ยวไปถ่ายรูปให้
วันนี้เมมโทรศัพท์ เต็ม <laughs> เรายังไปไม่ครบทุกมุมของปราสาทแล้วเพิ่งมาปราสาทแรกปราสาทเดียวนั้นเนี่ย นี่ไงบ้านเธอ บ้านเธอเลย
ไม่ใช่บ้านอัศวิน
เอาไม่ใช่เหรอ
ใช่แล้ว
สโนไวท์อยู่ไหนคะสโนไวท์หลงยุคค่ะ มุมนี้เหมือนจริงเหมือนห้องสมุดเลย
อ้าวไม่ว่าของจริง
บ้า ที่นี่ที่ไหน
นี่ไงห้องกษัตริย์ห้องคิง
โอ้โห
ว้า เออ
feel เหมือนงานแต่ง ข้างบน แฮร์รี่พอตเตอร์หลงยุคอะแล้วชุดกับอันนี้ไม่เข้ากันเลย
เอสเปรสโซ่คาปูชิโน่ ฟู เฮ้ยตรงนี้สวยอะไปถ่ายรูปไหมเดี๋ยวถ่ายให้ นั่นตรงนู้นนะ ข้างบนก็ได้อีกนะ
มันก็ไม่มีอะไรแล้วนะ
เอสเปรสโซ่คาปูชิโน่
เราไปตามหาบ้านฮอบบิทกันแต่ว่าปราสาทเรายังขึ้นไปไม่หมดเลยนะ
ฝั่งนั้นเขาเดินไปได้อีกนะ
พอลงมาข้างล่างเราก็เริ่มเขินนั่นแหละไม่มีใคร ใส่ชุดเหมือนเราเลย
บ้านฮอบบิทอยู่ตรงไหนครับพี่
อ๋อบ้านฮอบบิทใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เนี่ยครับเดี๋ยวออกตรงนี้ไปปุ๊บจะมีป้ายที่เป็นฟักทอง
อ๋อเอาทางนี้ใช่ไหมครับ
อ๋อ
เข้าไปข้างในใช่ครับแล้วก็มีบ้านพักถ้ามีกุญแจเสียบอยู่ที่ประตู
ครับผม อ๋อ
เปิดเข้าชมได้แต่ถ้าห้องไหน
อ๋อ
อ๋อ
ที่ไม่มีกุญแจนั่นมีคนพักอยู่
<laughs> ครับผมขอบคุณครับ
อ๋อสวยเนาะ คือมันสวยทุกที่เดินไปไหนก็รู้สึกว่า อยู่ในเทพนิยายอะ
นี่ไปเปลี่ยนชุดไหม
ไม่เปลี่ยน
จริงเหรอ
มันไม่มีชุดฉัน
ไปดูก่อนไหม
บ้านฮอบบิทมันต้องแต่งตัวยังไงอะไปเปลี่ยนชุดก่อนเดี๋ยวหาชุดที่เข้ากับธีมฮอบบิทก่อนทุกคน
<laughs>
เรียบร้อย เป็นตัวอะไรไม่รู้ตอนนี้ฉันคือแม่มดป่ะ อุ้ยแต่น่ารักนะฉันชอบชุดนี้ ฉันชอบ
เราจะไป บ้านฮอบบิท
บ้านฮอบบิท ฮอบบิทเป็นคนแคะไหมนี่ไง
ฮอบบิทไม่ใช่คนแคะ นี่
เอาไม่ใช่ตรงไหน
ตรงนี้
อ๋อ
นั่นนะ
นี่เหรอ
เออ
ปะ ที่มีกุญแจ
พี่เขาบอกว่าบ้านที่มีกุญแจเข้าได้เลยแต่ถ้าบ้านที่มีกุญแจอย่าไปเข้า
สามารถเปิด นี่มีกุญแจเราเข้าได้ เปิดเลย ที่มีกุญแจเข้าได้เรา ว้าว
ว้าว
อ๋อมันเป็นห้องพักนี่หว่า
ใช่ไง <laughs>
ไม่เข้าดีกว่า
นี่ไงไม่ไปอยู่ตรงนี้ไปอยู่ตรงนี้ถ่ายรูปได้อยู่
ถ่ายรูป เออ
อ่าฮะ อ่า อุ้ย
เธอเหมือนชุดนอนเลย
อุตส่าห์แต่งฮอบบิทเอาปิดประตู
น่าจะเป็น ห้องพัก ตรงเนี้ย พักได้จริง เพราะว่ามันเป็นรีสอร์ทด้วย
นี่ไงกระเป๋าของบิลโบ ชุด เขามักจะเก็บแหวนไว้ตรงนี้ นี่
รองเท้าแดง ผสมผสานไปมั่วซั่วหมด
<laughs>
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ นั่นอันนั้นจำลองของจริง
เหรอ
ถ่ายรูปไหม
ไป บ้านนี้สวยอะเข้าไปดูเข้าไปดู อือหือ
เปลี่ยนมุม
ไปตรงนู้นไหม
ไหนอู้หูอย่างไก่ หารองเท้ามากเลยเนี่ย feel เหมือนคนนอนเพิ่งตื่นแล้วมาเดินสวน รู้สึกเขินๆอยู่นะ
<laughs>
นักท่องเที่ยวท่านอื่นมาเขาไม่ได้เปลี่ยนชุด นี่ตรงนี้เนี่ยมันเหมาะกับเธอ
เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้
อู้มันมีหลายห้อง หู ข้างในอ่ะโคตรดีเลย เป็นบ้านเลย
ทำหน้ามองเหมือนมองเห็นขาใครสักคน เออ สลับกัน
กลัวเธอเป็นที่สตกมากเลย
<laughs>
ชุดอย่างหนา
เข้ามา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 มันร้อน
ไปเยี่ยมชมบ้านฮอบบิทกันทุกคน
โอ้
คนสูงเข้าไม่ได้นะคะ ว้าว
ว้า
ห้องอาหาร นี่ห้องครัว
ฮ่า
เออ อันนี้เหมือนจริงเหมือนเลย มันเหมือนจริงมากเลยนะ ไข่ ถ่ายรูปสิรอ
อือฮึ อ่า อ่าฮะ
<laughs> ไป
สวัสดีเพื่อนบ้าน <laughs> นี่ห้องของบิลโบ ห้องบิลโบแบ็กกินส์นี่ฮอบบิท
ห้องนอนละ
เจ้าหมีมาจากยุคไหนเนี่ย
<laughs> ยุคนั้นมีหมีด้วย
อ๋อนี่คือห้องน้ำของคนแคะเหรอ
อ๋ออุ้ยเอออันนี้ดี
อ๋อ ห้องน้ำของคนแคะ ไม่ใช่คนแคะของฮอบบิท
ฮอบบิทคนตัวเล็กตัวน้อย
ใช่
ฮะ เราจะขึ้นไปปราสาทต่อไหมหรือว่าเราจะเปลี่ยนชุดไปเลย
ไปเปลี่ยนชุดเถอะ
เออ <laughs> ร้อนมากฉันชอบชุดนี้อ่ะซื้อต่อได้ไหม
ร้อน <laughs>
ไปเราไปเปลี่ยนชุดกันเถอะ เราจะหาอีกคนละชุดทุกคน มาดูว่าเราจะใส่ชุดอะไร ถั่วไหมจ๊ะ อาริน เจ้าหญิงอินเดีย กับเจ้าชาย
จาก
เยอรมัน
อยากกินขาหมูเหรอ
เราทำอะไรกัน ชุดนี้แค่ถ่ายรูปเฉยๆจะไม่เดินไปไหน
ไป
คือเราเปลี่ยนมาคนละสามชุดแล้ว เออ ตรงนี้ได้
เออ อ่า
คุณคือใคร ลุงยุคมาก เจ้าชายอลาดิน ไปเปลี่ยนชุดกลับมาอยู่กับโลกปัจจุบันกันเถอะ ได้เวลาตื่นแล้ว กลับมาอยู่ในโลกปัจจุบัน จะถ่ายอีกไหมรูปอะ
โอ้ยเมมจะเต็ม
<laughs>
เอ้ยมีชุดจีนด้วยนะ
ใช่หนีฮาวจะตรุษจีนละ
ทีมจีน นี่ฮาว
หนีฮาวหรอซื้อ ชอบโอ้ยตรงนี้เพิ่งเห็น
ว้า
เต็ม
ปราสาทใหญ่อยู่นะครับ
ใหญ่ แล้วเราไปไม่หมดเลยนะเมื่อกี้ เฮ้ย เจ้าหญิงเจ้าชายเหนื่อยมากแล้ววันนี้ เป็นตัวอะไรบ้างก็ไม่รู้ เราจะกลับบ้านแล้วทุกคนไว้เราเจอกันใหม่ในที่ใหม่นะคะทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ อยากให้ปอยไปที่ไหนคอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะคะทุกคน บ๊ายบาย